ล็อตที่ผ่านสั่งมาล่าสุดห้าร้อยชิ้นก็ไม่ทันนะครับเอาไปอีกล็อตหนึ่งก็ก็ <coughs> นะครับ ก็อาบอาบกันไป
But just how subtle a change can a dog really detect?
อาบ ถ้ามัน อาบแล้วมันไม่
Scientists Shane and Dan
มันลื่นก็อาบ อาบให้น้องหมาก็ได้ครับ น้องหมาที่บ้าน
Is
<laughs> ใช้ได้หมดเดี๋ยวมันอย่าไปอาบให้น้ำมันโคลนร่วงนะพูดเล่น
flow of air through each of them the same,
แล้วออกยากเกี่ยวกับน้ำ
and one of them has
น้ำอ่อน
and sort of smells like.
มีส่วนครับ น้ำเนี่ยมันมีส่วน
In the jar browser,
คือ ทำไมพูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าผมอยู่
has to pick out
ถ้าผมอยู่บ้าน
from one of the five boxes.
ผมอยู่กรุงเทพเวลาผมล้างหน้ามันจะออก
Know which box contains the
ออกมาจะออกแบบเกลี้ยงมาก
When Storm detects it,
แต่ว่าใช้โฟมเดียวใช้โฟมยี่ห้อเดียวกันนะแต่แต่ถ้าวันไหนที่ผมกลับขึ้นไปที่บนดอยอะบนดอยที่แบบบนดอยบนเขานะล้างหน้ามันเหมือนไม่สะอาดครับล้างหน้าแล้วมันจะลื่น
he gets it right.
ผมว่ามันน่ามันน่าจะมันน่าจะเป็นที่น้ำครับเขาเรียกว่าน้ำกรดกับด่างอะความด่างมันมันมันต่ำอะสูงอะไม่รู้นะครับไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลยด่างมันด่างยังไม่รู้นะ
The results astonishing.
ถ้าทำครีมรองพื้นสีไม่ไม่ใช้เยอะ
Two
ครีมรองพื้นที่แป้งพับใช่ไหมครับ
something no man
ได้นะเดี๋ยวผมจะจัดให้ไหม <coughs> บ้าผู้ชายไข่ครีมหน้าทำ
of sensing one testing
ครีมรองพื้นใช่ไหมครับถ้าครีมรองพื้นเนี่ยครีมรองพื้นมันดีอย่างเนี่ยคือบางคนแบบ
If Stamps knows
ถ้าผมถ้าผมทำผมจะทำแป้งพับดีกว่าแป้งพับที่แบบ
she could easily
สามารถทำได้ไงถ้าทำครีมรองพื้นเนี่ยมันจะจะไม่เหมาะกับทุกคนไงทุกคนผิวดำผิวขาวไม่เท่ากัน คือผมก็คงไม่สามารถทำได้แบบ
And, like Stamps,
ทำหลายๆสี
other dogs can sense tiny chemical
อย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะทำเป็นแป้งพับดีกว่านะแบบ
by the human
ทุกคนแบบซับหน้าไงซับหน้าเวลาแบบ แต่งหน้าหน้าหน้าอ่อนเขาเรียกว่าหน้าอ่อนเลยเอ้ยไม่ใช่หน้าอ่อนเลยพูดแบบหน้ามันมันหายอะเนาะทำแบบนี้น้ำหอมจะลุกครับผมใช่ครับมันเป็นครีมทาผิวที่แบบเป็นน้ำหอมภายในตัวนะครับ
There have
ก็หอมอะนะ
She truly
กลิ่นอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
a malignant melanoma or skin cancer on Verona's leg. Now, controlled experiments may be proving
มันเป็นกลิ่นผลไม้เออใช่ใช่มันเปรี้ยวนี่มันเป็นน้ำเออคนละอันที่เปรี้ยวอ่ะมันเป็นกลิ่นผลไม้นะใช่ไหมครับใช่ไหมเออผมเรียนแล้วเนี่ยนะเนี่ย
In America, a study run by the Pine Street Foundation
โฟมล้างหน้าโอเคนะครับใช้เวลา
to detect
เรื่องเดี๋ยวโฟมล้างหน้าผมจะผมชอบตัวหนึ่งที่แบบกำลังแกะอยู่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปทีละอย่างครับแม่เนาะผมพยายามจะจับไปทีละอย่างทีละอย่างช่วงนี้มันทำอะไรยากเพราะมันติดโควิดครับ <coughs> ทำอะไรยากนิดนึงมันติดโควิดแล้วก็ทีนี้
Was even
คือโรงงานเขายังไม่ให้ผมเข้าไปเลยโรงงานเนี่ยคือเขาต้องคุยกับผ่านไลน์แล้วก็แบบเขาจะส่งตัวอย่างมาให้ครับ
specific chemicals produced by the cancer cells.
Called volatile organic compounds, or V O C.
เวลาแบตใกล้หมดแล้วลูกไปกลับไปชัดได้เลยครับเวลาไม่ตรงกันคุณลูกสวัสดีครับผม ครับผมเวลาไม่ตรงกันครับ บ่เป็นอย่างต้องไฟติดอีกแล้วโอ้ย ลุงนี่อยู่บ้านเนี่ยไปช่วยเขาไป
Scientists developed a type of machine called an
ลุงนี่อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ไปช่วยเขาไปไปช่วย <laughs> พี่ลุงนี่ไปช่วยกันเร็ว ไปช่วยเขาดับไฟด้วย
It works. This could save thousands of
<coughs> นะครับ แม่แม่ ค่าครีมกันแดดได้นะ ไปนะครับ <coughs> แก้โควิดเลยสาระบ้างก็ดีครับใช่ครับ
Scientists are beginning to understand the incredible
<coughs> แม่ใช้ครีมนั้นดีมากครับ
process of
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับคือผมไม่ได้อยาก ถ้าเป็นสินค้าครับ <coughs> ถ้าเป็นสินค้าที่ผมทำและของที่ผมทำอ่ะ คือผมอยากให้ทุกคนแบบ พูดพูด พูดแบบ พูดจากความเป็นจริงอ่ะเนาะ พูดจากความเป็นจริงนะเพื่ออะไรเพื่อที่ผมจะได้รู้แล้วผมจะได้เอาไปแก้ถูกนะครับเนาะ <coughs> จะได้แก้ถูกครับจะได้แก้ถูกจุดนะครับ นะครับ ไม่เอาแบบ
In Canton, Ohio,
เกรงใจไม่ต้องเกรงใจครับ
Schnauzer
ตรงๆเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นคนทำไงผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกใจทุกคนมากแค่ไหนครับ
extraordinary talent. Home he lives.
อันไหนที่มันไม่ดีก็บอกมาครับ
So far, he has done
ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวมีเหรอมันอาจจะเปรี้ยวๆนิดนึงออกเปรี้ยวๆนิดนึง ดู ที่เราฟ้าร้องแต่อยากรู้นั้น ฟ้าร้องนี่อันตรายอยู่นะครับเนาะ สวัสดีครับสบายดี นะครับประเทศเราเนี่ยผมยังไม่เคยไปนะครับน้องไปไป ไป
Why Scout developed this incredible skill.
ไปวันนั้นไปนครพนมครับแต่มัน มันก็อยู่กรุงค่ำเขาบอกว่าสาวเรานี่ขาวจริงไหมพี่ เขาว่าสาวเรานี่ขาวจริงไหม ทำไมสาวเราถึงขาวอ่ะ อยากรู้นะเนี่ย เขาบอกงี้นะครับ
To discover why
ครีมอาบน้ำดีนะครับผมสวัสดีจ้ะ
Andrisco looks
สวัสดีครับอาบน้ำครับถูกใจขอบคุณครับทุกวันนี้ เราเราสักทีทับผิวขาวครับเดี๋ยวกำลังทำให้แม่ ผมยังไม่ได้ทำเลยผมบอกว่ามีคนสั่งมาสิบกว่าคนอะงงมาก ของยังไม่ได้เลยครับ
He moved into the nursing
สั่งได้ท่านไหนครับกันแดดกันแดดก็สั่งในเพจแม่ สั่งในเพจลาสมัยครับเข้าไปสั่งได้เลยนะครับเพจลาสมัย perfect เอ่อเอ่ออะไรอะไรเซรั่ม จำไม่ได้ <laughs> ไม่น่าตาชื่อยากเลยตาชื่อตาชื่อยาวไปจำไม่ได้ครับ
And I started to panic. I said, great. He went outside, you know, and we found him in a room with somebody that we knew was already
ยีน่าก็ลื่นแบบนี้แหละครับจะใช่ประจำผมว่าตัวลื่นเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ลดหรือว่าน้อยลงได้ครับมันจะมีสารอย่างหนึ่งสารสาร มันความชุ่มชื้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
Would go into rooms and look to wheelchairs and
เขาเรียกอะไรเหมือนแบบ นั่นแหละ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
too much about it. She Later, but he stayed there.
รองพื้นผสมกันแดด
Times
ครับผม
we figured out that
สารเคลือบผิวสารเคลือบผิวเหรอเนาะใช่ไหมเดี๋ยวก็ว่ากันเดี๋ยวจะทำให้ครับมันลื่นคือผิวชุ่มชื้นดีแล้ว เพราะว่า ถ้าผมไม่ใช่ไหมคือถ้าผมเข้าใจผิดเดี๋ยวถ้าตัวที่ทำให้ลื่นเนี่ยคือมันทำให้มันคือความสารที่ทำให้ความชุ่มมันคือความชุ่มชื้นใช่ไหม ใช่ปะ ผมก็จำได้นิดหน่อยแต่จำไม่ค่อยได้เพราะว่าตอนนั้นบริษัทก็บอกอยู่ อ๋อถูกต้องครับนี่ไหมผมผมจับ นี่ครับต้องบอกว่าลื่นเพราะมีมอยเจอร์เพื่อบำรุงผิวชุ่มชื้นถูกต้องครับ โอเคเนาะ ตัวที่ลื่นเนี่ยมันมันมันเล่ายากนิดนึงแต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าพูดอย่างนี้ว่าถ้าเราบางทีเราเราอาบอะครับเราอาบเราอาบให้มันเขาเรียกว่าอะไรฟองมาหายก็พอแต่มันอาจจะมีที่แบบลื่นอยู่อะผมว่าตัวนั้นไม่ไม่จำเป็นต้องอาบให้แบบต้องขาดให้มันมันหายลื่นนะ ว่าคืออย่างที่บอกอะเนาะมันก็คือมันเป็นสารชนิดที่ทำให้แบบทำให้ชุ่มชื้นเนี่ยผมก็ว่า นะครับ ก็ต้องเช็ดเช็ดเอาใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดมันก็แห้งครับ นะครับเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัวนี้ผมแก้ให้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลดลดความชุ่มชื้นเนาะผมต้องไปลดความชุ่มชื้นผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วลดความชุ่มชื้น ชุ่มชื้นอืมพูดเร็ว พูดมาทีบางทีผมพูดเองผมกลับไปนั่งฟัง พูดอะไรวะ งงไหม บางทีแบบไปไปนั่งฟังตัวเองไลฟ์สด พูดอะไรวะ ขนาดตัวเองพูดนะครับผมยังฟังไลฟ์สดฟังไม่ทันนะครับ สงสารมากเลยนะสงสารคนที่ฟังผมตอนนี้มากครับ
Almost as if it's covered in something like cream cheese or butter.
<coughs> ไฟสารเคมีหยาบยากครับใช่ครับแบบ
Be, be very, very resistant.
สิ้นสีผิวจะไม่แห้ง ลื่นสีผิวจะไม่แห้งครับผม ก็จะประมาณนะครับเนี่ย
Me, and the fact that he wants me to be
มันเป็นบำรุงผิวครับพี่อาบน้ำมันลื่นก็ปกติอยู่แล้วครับผม นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะมันไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่
He's off running around.
<laughs> ไม่ได้ใส่เลยนะคือว่าลืมดูว่า
Um, he'll come back and sneak in sometimes with his eyes
ครีมบำรุงครับผมแม่ ภาษา
Seizure is imminent and I need to
ผลิตเนี่ย พอเนี่ยก็ดีนะครับพอมาคุยกับมาเพียบเลยเนี่ยเป็นสุขบนผิวมั้งครับมันลื่น เห็นไหมครับนั่นแหละครับเป็นตัวที่แบบทำให้อ่า อ๋อแป้งตลับใช่เออผมจะกำลังจะทำแป้งตลับ ผมไม่ที่ผมพูดถึงมือหมายถึงแป้งตลับนะครับแป้งตลับที่แบบ ทัดทานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แม่เดี๋ยว <coughs> คือผมผมจะไม่ผมต้องหาแบบผมต้องแบบบางทีผมจะทำผมต้องลองด้วยแบบถ้าเจอแล้วมันเออถูกใจก็ต้องแบบบางทีมีคนแนะนำว่าอันนี้ดีนะอย่างเงี้ยก็ต้องแบบอาจจะทำนะไม่ใช่แบบอยู่ดีก็ทำเงี้ยผมต้องหาข้อมูลก่อนครับผมต้องหาข้อมูลก่อนว่าที่ไหนดีเงี้ยก็ต้องเดี๋ยวก็ทำให้แต่ถ้าไม่ดีผมก็ไม่ทำครับ
So I'm, I'm a strong believer that it is something that my body is
ครับผมจะไม่นอน ไม่ใช่ครับ
And that includes smell.
ครีมรองพื้น
We the dogs are
ครีมรองพื้นแบบไหนครับ
or behavioural change.
ถ้าผมทำครีมรองพื้นเนี่ยมันที่มันเป็นเบอร์ใช่ไหมเบอร์มันจะดำมันจะขาวกว่าใช่ไหมเออแล้วตอนนั้นผมทำอย่างนี้ผมต้องทำกี่เบอร์ล่ะ
Use
มันจะยุ่งยากไหมไหม
Something that me or you would see. Um, but a dog would focus on dogs are natural people watchers.
จีจีเดอร์ครีมครีลื่นน้ำออกยากเพราะน้ำอ่อน อันนี้ก็มีส่วนครับแม่
Stop
คืออย่างที่บอกอะถ้าผมกลับไปบ้านบนดอยอะบนดอยแบบบนดอยข้างบนนะ
For centuries,
อาบน้ำไปล้างแล้วแบบ
humans
ล้างไม่ออกล้างออกแต่มันล้างออกแบบมันไม่ไม่มันเหมือนไม่สะอาดครับมันจะลื่นอะเวลาเวลาถูเสร็จขนาดคือไม่มีฟองแล้วนะแต่มันจะถูร่างกายมันยังลื่นอยู่อะ
to rely on each other to survive.
เออ เนี่ยครับนี่แหละมันเกิดจากมันก็เกิดจากน้ำเหมือนกัน
Have learned to tune into every mood.
We tend to be thinking, we need to ring and we need tea and what should we need to pick up. Whereas dogs are much in the here and now. They're looking at what's going to happen next.
เออใช่ครับเออสรุปก็ทำไงดี <laughs> ตรงนี้ก็ยากอยู่เนาะอืม
From their
เออเอาเบอร์อะไรดีถ้าทางนี้เลือกเบอร์ตายได้เลยนี่
People orientated, uh, one that we would say
อาจจะอย่าไปทำเหลวบ้างนะ
um, to, to sort of people.
ทำเหลวบ้างบ้านเราร้อน
To interact.
ทำเหลวอะไรครับ ไม่ถึงทำเหลวทำอะไรอ่ะ บ้านเราร้อน
After a dog has been assessed for six months, it's matched with a new owner and trained through reward to respond to
กินอะโวคาโดจ้ะ
When the dog first experiences
พี่ไข่เทลองพูดได้ครับ
be in the presence of a trainer, um, so we can make sure that that becomes a positive
ที่ไข่เทลองพูดได้ครับ
And that can be whatever we feel that the dog's significant importance to us, so it could be play, toys,
แต่ถ้ากันแดดที่ที่ผมกันแดดที่ผมที่ผมขายอะมันผสมรองพื้นนะ
Doesn't, doesn't
กันแดดที่ผมขายอยู่มันผสมรองพื้นก็มาเป็นรองพื้นอ่อน
As the dogs become more active,
ๆคือแบบสำหรับคนที่ไม่ไม่ต้องแต่งหน้าหนาครับมันก็มีมันก็มีรองพื้นมาในตัว ถ้าจะไม่ผิดถ้าถ้าถ้าทาพูดมันหน้าก็จะนั่นนะ
raises the alarm
ก็เดี๋ยวผมมีประวัติแป๊บนึง
his owner. Each dog is in every week.
เดี๋ยวมีประวัติแป๊บนึงดูก่อนนะ
So
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี อุ้ย sorry ไปหากันแดดกันยังไงไม่ไม่ใช่นึกว่ากันแดดยาสีฟันเว้ย นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเขาเรียกผมจะไปเปลี่ยนจะไปเปลี่ยน เขาเรียกว่า แพ็กเกจละเนี่ยไอ้ตัวนี้มันชอบหลุดนะ เปลี่ยนไหมอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งไงผมไม่ค่อยชอบอะไรนะผมบอกเลยขนาดของผมยังไม่ค่อยชอบเลย นะครับมันจะ
And I wouldn't have been able to
มันจะชอบหลุดเนี่ยมันชอบถลอกเนี่ย
Today,
ถลอกก็ผิดนี่หรอก
R four and
เดี๋ยวทาคิวเดี๋ยวผมจะทาเอ่อ ครีมอะไรนะ <coughs> ผมจะทา กันแดดให้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำครับ
Science
ทาได้ทาเสร็จก็ไปล้างหน้า
The human body weakening soon cannot explain.
โอเค เดี๋ยวไม่มีที่วางแป๊บนึงครับ
คน เชสชเนาเซอร์ได้เตือนการตายล่วงหน้าไป ห้าสิบแปด ครั้งแล้ว ตามปกติมันจะคอยอยู่ข้างๆเตียงคนไข้ใกล้ตายในช่วงไม่กี่ชั่วโมงสุดท้าย แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเตือนเจ้าหน้าที่ข้างในบ้านพักเหมือนเคย มันก็ถูกพาออกไปกลางดึกจากบ้านพักคนชราไปที่บ้านอเดลี
คืนนั้นสแกมมันเห่าแล้วก็เห่าเรื่อยๆเลย ฉันเลยเอามันกลับบ้านด้วยคืนนั้น ซึ่งบ้านห่างออกไปสี่ถึงสิบสองไมล์
อ้าว อ้าว
ในช่วงเช้าตอนตีห้าสแกมมัน
ตั้งกล้องกันนะครับแป๊บหนึ่ง
เห่าแบบเบอร์วิน สามีฉันเลยบอกว่ามันเป็นอะไร
อ๋อฮะ
ฉันก็เลยบอกว่านี่มัน
อ๋อรับมือก่อนถูกต้องผมลืม <laughs> ผมลืมครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะรู้ได้ยังไง สามีออกไปข้างนอกแล้วเดินกลับ นั้น มีก็โทรศัพท์
sorry แม่ผมเกือบลุกผมใส่แต่กางเกงใน
จากบ้าน ไปแล้วไม่มีใครรู้
ไม่งั้นนะได้ของดีแน่แน่เลย
และ พอมอง
ผมลืมเลยโอ้ย
เราทั้งคู่ก็
เดี๋ยวปิดก่อน
พูดออก
ผมสามารถบอกได้เลยว่าไทเกอร์มีความสามารถมากกว่าสุนัขตัวอื่นครับ มันอยู่ในระดับที่ไม่ต้องควบคุม คือมันเป็นไทเกอร์วูดของหมาที่มีความสามารถครับ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ มันจะมีรองพื้นใช่ไหม อืมเป็นอะไรวะเนี่ย
ใช่แล้วครับกำลังเป็นประเด็นฮิตฮอตและก็ร้อนแรงมากสำหรับวัคซีนโควิดนะครับว่าฉันจะฉีดหรือจะไม่ฉีดดีครับ และวันนี้ครับ ด้วยประสบการณ์ของผมที่ดูแลผู้ป่วยโควิดแบบหน้าด่านจริงๆครับ ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าคำสารภาพของคนที่ไม่ฉีดวัคซีนโควิดแล้วเป็นโรคคืออะไรครับ
อันนี้คือเนี่ยเนี่ย
คำ
ปกติกันแดดมันก็อันนี้
ข้อแรกเลยครับที่
ผู้แม่มันมีรองพื้นแล้วนะ
อยู่นะครับก็คือ
มันมีรองพื้นแล้วนะไม่ต้องสั่งรองพื้นหรอก
นะครับกลัว
ใช้เป้ตลับอ่ะ
วัคซีนเพราะฉีดแล้วกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตครับ
อืม เขาทางยังไม่ก็
จะบอกเลยว่าดรไมค์เนี่ยทำงานเป็นหมอสมองประสบการณ์เป็นสิบปีครับจะบอกเลยว่าวัคซีนทุกวัคซีนครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็ตามเนี่ยทุกวัคซีนและทุกล็อตมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงได้คล้ายๆกันครับยกตัวอย่างเช่นองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้รวบรวมผลข้างเคียงของวัคซีนเนี่ยตั้งแต่
แล้วแต่ทาเยอะทาแล้วก็ได้ไป ทาเยอะก็หน้าก็จะเนี่ยมันก็รองพื้นแม่ รองพื้นแม่ ไม่วันนี้ขายของสักดึกเชียว
สี่สิบ ปีที่แล้วครับในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เนี่ยฉีดวัคซีนบาดทะยักนะครับให้คนแถบแอฟริกาครับพบว่ามีคนจำนวนหนึ่งก็มีอาการผลข้างเคียงแต่ทุกคนก็หายเป็นปกติในวันรุ่งขึ้นครับ
โอ้โห
ครั้งล่าสุดครับก็คือที่ประเทศไต้หวันครับมีการฉีดวัคซีน
พอหรือยัง
ไข้หวัดใหญ่
บ้าคนละ
สายพันธุ์
ทากันเด็กกลางคืน
เอช วัน เอ็น วัน ครับ ก็พบว่ามีบางคนเกิดผลข้างเคียงเช่นเดียวกัน และก็ทุกคน
นี่ครับอ่าทาเยอะ
หายเป็นปกติหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นครับ
ๆนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ
และในประเทศไทยครับ การฉีดวัคซีนโควิดก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีผลข้างเคียงบางอย่างครับ เช่นแขนขาที่มีอาการคล้ายอัมพฤกษ์แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่อาการอัมพาตที่แท้จริงครับ
ไปทาตานะมันเราเราอย่างเงี้ย
เป็นเพียงการปรับเปลี่ยนสรีรวิทยาของร่างกาย
มันก็เหมือนกันนะ
และหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นในวันรุ่งขึ้นหรือไม่เกินสามวัน
หน้าที่ทากับไม่ทำก็
แต่บางคนก็อาจจะมีอาการนิดๆหน่อยๆต่อเนื่องไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็ดีขึ้นอาการเหล่านั้น
ไม่ มันอยู่ที่หน้าคนนะ
ครับ มีอาการชามือ
หน้าคนแหละมันอยู่ที่หน้าคนนะหน้าผมไม่ค่อยเนียนไง
ชานิ้วก้อย
ทำไมก็ไม่เนียนหรอกเนี่ยแต่มันก็
ชี้ ข้างขวา
ดูมันก็ดูแบบ
บางคน
นิดนึงนะมันก็แบบ
ช่วงขา
ยังเห็นความแตกต่างอยู่นิดนึงครับ
ปวดท้ายทอย หัวโล่งนะครับ
ก็เนียนขึ้นนิดนึง
ตึงท้ายทอย รู้สึกขมปาก ชารอบลิ้นซึ่งเป็นอาการเพียง
นะครับ อันนี้มีรองพื้นแล้วนะครับไม่ต้องทำแล้วรองพื้นเนี่ย
ไม่ปกติครับ และทุกคนครับกลับเป็นปกติเรียบร้อย
นะครับคือเนียนขึ้นเนาะรู้สึกมันเนียนขึ้นนะครับจริงๆมันใช้ดีนะตัวนี้มันใช้ดีมากเลย คือถ้าสมมติไปออกไปข้างนอกแต่งหน้าอ่อนๆเนี่ยมันจะ
ภาพข้อต่อมาครับ ที่ได้ยินบ่อยแพ้กันนะครับ
มันจะ
ก็คือว่าเขาเหล่านั้นจะรอวัคซีนที่ perfect
มันจะเขาเรียกอะไร
ครับ ก่อนจะได้รับการฉีดนะครับ ผมจะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทุกยี่ห้อทดลองวัคซีน
มันจะดีมันจะเนียนนะครับไม่ต้องแบบหน้าไม่โทรมอ่ะพูดตรงอ่ะถ้าตัวหน้าโทรมก็ทาไปหน้าไม่โทรมหรอก
ไม่ว่าจะยี่ห้อ ในช่วงการทดลองอยู่
ไม่เป็นไรครับผมจะไม่ได้ล้างหน้าเดี๋ยวค่อยล้างเอา
มีเพียง นั้นที่ได้รับการอนุญาตให้ทำเป็นการเปิดวัคซีนได้
ผ่านกันเนี่ยไม่ค่อย
แต่หลาย ๆ ยี่ห้อนะในโลกใบนี้เนี่ยก็ยังไม่ถูก approve หรืออนุญาตให้ใช้ในการวัคซีนทั่วๆไป
นะครับดูทา
ยังเพียงเป็นการทดลองระยะที่สามอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่ายังไม่มีวัคซีนอะไรที่ perfect ที่สุดในวันนี้ครับ คุณคิดดูว่าถ้าคุณซื้อรถคันหนึ่งครับ เช่นรถเบนซ์นะครับ รถเบนซ์ยี่ห้อ E-Class หรืออะไรก็ตามเนี่ย นะครับ ก็ยังพอขับรถได้
แค่นี้พอ
ยังมีแอร์ให้ใช้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปในรุ่นสองรุ่นสาม
มีไงนะครับแต่ มีแป้งแล้วก็แต่แป้งไปสี่
แต่
แต่ผมไม่มีแป้งอะดิ
ที่โรคระบาดกำลังเยอะอยู่นะตอนนี้ ถ้าคุณเลือดเยอะ และถ้าคุณเป็นโรคขึ้นมา
นะครับ นะครับก็นี่ครับ
ครับ ดังนั้นผมจะบอกว่าโอกาสที่คุณติดโรคนั้นเนี่ย
<coughs> เหมือนเดิมเออ
คุณจะกลัววัคซีนครับดังนั้น
เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมแบบ
อนุญาตใช้ในปีนี้
เนียนขึ้นไหม
คนเนี่ยไม่
นิดนึงเนาะมันก็แบบดีขึ้นนิดนึงครับ
อะไรมาก่อนนั่นคือวัคซีนที่ดีที่สุดเลยครับ
ใช่ครับแต่มันจะเนียนแบบธรรมชาตินะครับมันจะไม่หนามันจะดูมันจะได้ดูแบบดูแบบมันไม่ได้หนาเกินนะมันดูแบบเออมันเนียนธรรมชาติเท่นแล้ว
จากที่อื่นที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญครับ เช่น คนข้างบ้าน
ทำครีมหน้าเหี่ยวฮะ
ฉีดแล้วตายนะ
แก้หน้าเหี่ยวนี่แก้ไม่ได้ครับแม่เข้าหมออย่างเดียว
เพื่อนที่สนใจนะครับ เล่าให้ฟังว่าคนแถวบ้านเขาฉีดแล้วพิการแล้วก็ไม่ฟื้น
นะครับเนียนแล้วครับเห็นไหม นะครับก็โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับครีม
บางคุณที่เชื่อจากข่าวลือจากโซเชียลมีเดีย
<coughs> ครีมทา
คุณต้องเชื่อจากผู้เชี่ยวชาญ
ผิวเอ๊ะครีมเพื่อทาผิว
ผู้เชี่ยวชาญว่ายังไงทางกระทรวงสาธารณสุขว่ายังไง
กันแดดครับกันแดด
คุณหมอว่ายังไง
สั่งได้ครับ
ก็
กันแดดอะ
ตามนั้นครับเพราะว่า
สั่งกันแดดอะมันมันจะใช้ได้นานมากเลยนะเรานึงคุ้มมากเมื่อก่อนเราดึงเนี่ยใช้ได้นานมากนะเพราะว่าไม่ต้องใช้เยอะนะ
นะครับ
มันใช้นิดเดียวครับไม่ต้องใช้เยอะ
และจากประสบการณ์ตรงของ
ใช้เยอะเปลืองครับ
นะครับ ที่ทำงานด่านหน้าในการดูแลผู้ป่วย
<laughs> เนอะ ใช้เยอะเปลือง
นะครับ จะบอกเลยว่า
ใส่ผมได้เลยครับใส่ได้ครับนี่ใส่ผมได้ใส่ไว้เดี๋ยวก็ล้างเอา
นะครับ คุณมีอาการป่วยอาการ ไข้น้ำมูกไหลเนี่ย แล้วคนรอบข้างเขาสงสัยว่าคุณเป็นโควิด
นะครับ จะนอนแล้วเดี๋ยวผมล้างเอาอันนี้ออกก่อน
สิ่งแรกที่คุณต้องโดนตรวจนะครับโควิดครับ
เดี๋ยว
การตรวจโควิดไม่ได้ตรวจเลือดก็รู้นะครับ ไม่ใช่ เป็นการตรวจนะครับ โดยที่โดยการ
มาดูเนียนขึ้นนิดนึงนะครับ
จมูกครับ คุณต้องโดนเอาไม้แหลมๆ แล้วก็ผ่านไฟแบบนี้ครับจิ้มไปในจมูกแล้วก็
ดูเนียนขึ้นนะครับผมก็ก็ลองไปใช้ดูครับ
ทวารในจมูกเพื่อให้เกิด
คือผมจะบอกว่าถ้าสมมติว่าแบบสำหรับคนที่แบบ
นะครับจิ้ม ในปากแล้วก็
คือหน้าโทรมเนี่ยทาตัวนี้หน้ามันจะช่วยหน้าหน้าโทรม
ดู คุณเป็นโควิด
น่าจะดูไม่ค่อยโทรมละ
และถ้าคุณโชคร้ายคุณได้นอนโรงพยาบาล
รู้สึกดีขึ้นครับ นะครับอาบน้ำโชว์เดี๋ยวจะจัดให้
ถ้าโรงพยาบาลเต็มไม่มีที่ให้อยู่ครับ
อยากเห็นใช่ไหม
คุณต้องไปนอนโรงพยาบาลสนาม
เดี๋ยวจัดให้เลย
ซึ่งอยู่กับคนอีกหนึ่งพันคนต่างพ่อต่างแม่นะครับ
นะเดี๋ยวผมจะเช็ดดูเนี่ย
ไฟต้องเปิดทั้งคืนห้องน้ำต้องใช้ร่วมกัน
อะไร มันมีรองพื้นนะ
และอยู่รวมกัน สิบสี่ วันครับ
มันก็มันก็ไม่ออกหรอกไม่ค่อยออกนะมันไม่ใช่
และสุดท้ายครับ ถ้าคุณอาการหนัก
มันต้องมี
ต้องอยู่ในห้อง
ตัวนี่
ไอ ซี ยู ใส่ท่อช่วยหายใจ ไม่มีญาติเยี่ยมนะครับ จนกระทั่งคุณจากไปท่ามกลางคุณหมอพยาบาล
พอฉีดออกปุ๊บแบบหน้าเปลี่ยนเลยไหม
คนที่คุณไม่รู้จักอยู่ในชุดหมีชุดเต็มยศ และคุณก็จากไปโดยที่ไม่มีใครมาเยี่ยมคุณเลย
ดูดีขึ้นเยอะ แหมตรงนี้ไม่ไม่น่าเชื่อดอกเลยครับ
คุณจะรู้สึกเศร้าแค่ไหนครับ และที่สำคัญครับ
มันดูมันดูเนียนครับดูเนียน
ตอนที่คุณจากไปนั้นญาติญาติ
สำหรับคนที่แบบไปข้างนอกแล้วไม่ต้องแต่งหน้าหนาก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับแล้วก็พอใส่ตัวนี้ปุ๊บรอบ
และจากการ อยู่ใน
ทางแป้งตลับก็จบแล้วนะครับ
และก็ส่งเผาตามขั้นตอนและสุดท้ายเถ้ากระดูกก็อาจไม่มีใครรับกลับไปด้วยก็ได้ครับ
ไม่ต้องอะไรเยอะหรอก
ดังนั้นนะครับ เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก โปรดฉีดวัคซีนโควิดนะครับ และใครตัดสินใจแล้วว่าจะฉีดช่วยคอมเมนต์บอกผม
พอลดออกปุ๊บหน้าหน้าเหี้ยขึ้นมาทันที
ใจนะครับ
หน้าเหี้ยขึ้นหน้าเหี้ยขึ้นมาทันทีภายในพริบตา เซรั่มก็ใช้ดีครับผม <coughs> แต่ใช้ได้
เอ็น บี ที ร่วมสนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ทุกนัด ทุกทาง เอ็น บีที
อืมก็จะประมาณนี้ครับ
เอช ดี
ผมไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะ ถ้าคนดูแลตัวเองน่าจะดีกว่านี้ครับแต่ผมไม่ค่อยดูแลตัวเองไงผมบอกเลยเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยนะผมไม่ดูแลตัวเองเลยนะ นะครับ ไม่รู้นะผม ผมไม่ชอบแต่ผมชอบตัวนี้ครับผมบอกเลยนะใครไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบอะผมรู้ว่าผมชอบนะไม่ต้องอวยตัวหรอกไม่อวยสิกันหรอก มาไม่ใช่ไม่ไม่ดีผมก็ไม่ดีหรอก คือคนเรามันอาจจะไม่ชอบไม่ก่อนนะคนบางคนอาจไม่ชอบบางคนอาจจะชอบแต่แบบ <coughs> ถ้าคนไม่ถ้าคนไม่ชอบที่แบบไม่มี ถ้าคนชอบที่แบบไม่มีรองพื้นก็จะไม่ชอบตัวนี้ครับผม ถ้าคนที่ชอบก็จะมีตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ไง <coughs> กี่โมงแล้วครับมาแล้ว เซรั่มชาดี ในส่วนของเซรั่มนะครับแม่ เซรั่มเนี่ยผมจะพยายามจะจัดโปรให้นะครับจะใช้ไข่โปรไข่ราคาโปรให้นะครับ นะครับ บางทีก็แบบ ไข่แพงไปก็สงสารนะ เดี๋ยวไข่ราคาโปรให้นะครับ ถึงว่า จบข่าว นอน นอนได้แล้วครับ ประเทศไทยกี่โมงน่าจะตีสองแล้วมั้งนี่ ผมจำไม่ได้ครับ โอ้โห กี่โมงแล้ว โอ้ตีนนี่ไม่ได้ตีนนี่เลย โอ้ คุยได้อีกยาวครับ ผม ผมเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองไหมครับ คือ เป็นคนที่ไม่ได้ตัวเองแล้วแบบแต่ว่าผิวผมก็ปรับกับสภาพเร็วนะถ้าสมมติว่าช่วงที่ผมกลับมากรุงเทพแบบแบบ ก็รู้สึกว่าผิวมันก็จะ มันก็ฟื้นฟูตัวเองได้เร็วครับ <coughs> ผมเพราะผมไปหาหมอนี่หมอหมอผมบอกผมว่า ผมนี่เป็นคนที่แบบจริงๆแล้ว เป็นคนที่พื้นฐานเนี่ยหน้าหน้าดีครับไม่รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันทีแหม่ผู้หยอกเก่งเหลือเกินหมอเนี่ย หยอกปุ๊บแหม่หุ่นใจอ่อนเจอไม่ พอพูดเสร็จปุ๊บรู้ไหมทำอะไรอ๋อมี ครับมี มีโปรโมชั่นสำหรับตัวนี้ตัวนี้อืมแหม่หมอนี่ รู้แล้วว่าแบบเป็นวิธีนี้ ผู้เอาใจเสร็จแล้วก็มามาบอกโปรโมชั่นแบบมีตัวนี้แนะนำแนะนำอืม บางคนแบบ <coughs> พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะอาบน้ำนะครับเดี๋ยวจะนอนแล้วครับ เนาะไม่ ไม่ไม่คู่ <coughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบ เขาเรียกว่าฉีดวิตามินเนี่ยผิวขาวแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยฉีดละไม่ได้ฉีดเลยช่วงเนี้ยไม่ได้ฉีดวิตามินแล้วครับ ปล่อยมันธรรมชาตินะผมไม่ค่อยซีเรียสกับเท่าไหร่นะผมไม่ได้ ขอให้มันไม่น่าเกลียดก็พอครับไม่ต้องแบบดูผ่องใสกัน คือมัน จริงๆมันก็ควรทำแหละแต่ด้วยการที่แบบผมไม่รู้ว่า คนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูแลตัวเองครับ เจ้าของเครื่องสำอางดูดีๆครับผมแม่ไม่ต้องดูที่ผมนะดูที่ดูที่ตัวสินค้าครับอย่าดูตัวอย่าดูผมเป็นเป็นหลัก อย่าดูที่ตัวผมไปดูที่สินถ้าถ้าสินค้ามันดีก็ดูที่สินค้าไปนะครับเจ้าของหน้าตาก็ปล่อยมัน ขอบคุณครับสวัสดีครับไว้พบกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีครับผม